พอดีวันนี้นัดนัดไว้แล้วสองนัดครับนายคือเรื่องของน้ำหนองเล็งทรายที่ทางป่าแฝกกับทางบ้านเราใจน้ำเลยนัดพอดีก็เลยนายมาพอดีเนาะขอบคุณนะครับ เลยชลประทานเนาะ
อ่ะเป็นอย่างครับเพื่อ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ท่าน นายอำเภอ นะครับ ท่านปภ จังหวัดนะครับ เอ่อ หัวหน้า เขตห้ามล่าหัวหน้าอุทยานแม่ปึม พี่น้องเฮา ทุกท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ก็ วันนี้ จริงๆบ่ได้มี กำหนดนัดหมายอย่างนะครับเพียงแต่ว่า พอดี มันมีรายงานขึ้นไปที่ผู้ว่าเนาะนะครับว่า สถานการณ์ของ หมอกควันไฟป่าของ บ้านเฮามัน มันหนาขึ้นนะครับ ปรากฏว่าพอไปตรวจ จากจุดฮอตสปอตนะครับก็งงว่ามันจะได้ว่าเกิดอยู่กลางหนองเล็งทรายนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่า พี่น้องชาวบ้านนะครับได้ร้องเรียนเข้าไป ที่จังหวัดโดยนะครับว่า ไฟมันไหม้มาหลายวันแล้วทำไมมันบะมันบะมันบะบะ บ่สามารถหยุดยั้งได้นะครับ เอ่อ ปรากฏว่าเรื่องเนี้ยนะครับมันไปอยู่ในความสนใจของ หนึ่งสื่อมวลชนสอง ข้อมูลมันไปถึงทางไหนจะได้จะได้ก็บ่ฮู้เนาะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็โทรมาเป็นห่วงกันว่า สถานการณ์มันจะคุมบ่ได้ก้าอย่างนี้นะนะครับ <coughs> ซึ่งผมก็มาฮู้ข้อมูลต่อว่า นะครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าก็บอกว่าคือลงลงไปพอแล้วมันมันปัญหาแต่แต่มันคืออย่างนี้นะนะครับก็เลยได้ ได้ลงมาพอกันแต่ว่ามาแรงประมาณสักเกือบจะหกโมงละนะ ก็ เอ่ออันนี้คือเป็นที่มาที่ไปของที่ ที่ผมกับทีมงานได้ออกมาวันนี้นะครับแล้วก็ ประกอบกับท่านนายอำเภอบอกว่าเออพอดีแหละวันนี้จะมีการประชุมในเรื่องของการขอใจน้ำนะครับในเรื่องของ เอ่อภารกิจที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้าในพื้นที่อยู่นะครับก็เลยก็ขอถือโอกาสมาอู้กับหมู่เฮากลับมาเลย นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปตัดท่านเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตคือตัง เอาเอาเรื่องอันนี้อย่างก่อนเนาะเดี๋ยวทางอำเภอจะได้ว่าเรื่องของอำเภอยาวไปเลย นะครับเดี๋ยวคือตัง หัวหน้าเขตท่ามลาได้นำเสนอข้อมูลก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์ของไฟไหม้ในในหนองเนี่ยเป็นยังไง เชิญครับ
ครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ครับผม ในสถานการณ์นี้เดี๋ยวผมขอพูดในภาพรวมของเรื่องของสรุปรายงานเรื่องของที่มันเกิดเพลิงไหม้เนาะซึ่ง ไฟไหม้หนองเล็งทรายครั้งนี้นะครับเกิด เกิดขึ้นเมื่อวันที่วันแรกก็คือวันที่สิบแปดนะครับเนาะสิบแปดเจ้าที่วันที่สิบแปดเนี่ยเจ้าที่เขาก็ได้ รับแจ้งแล้วก็ได้สังเกตเห็นควันไฟว่าไฟมันขึ้นนะครับเขาก็ระดมกำลังเจ้าที่ที่มีอยู่ ตึงหมดใน ในเขตห้ามล่าหนองเล็งทรายนะครับที่สามารถดำเนินการได้จำนวนแปดนายเข้าไปดำเนินการ ควบคุมไฟในส่วนของพื้นที่จุดที่หนึ่งก็คือ ใกล้ๆกับสระสระหลวงที่บ้านสันสลีทางฝั่งตะวันออกนะครับทางฝั่งตะวันออกซึ่ง ในส่วนนั้นนะเขาสามารถที่จะ ควบคุมนะครับควบคุมให้ไฟ ขยายเป็นวงกว้างได้นะครับ พอเขาออกหลังจากนั้นเขาก็ออกมานะครับเขาออกมามันกลับกลายเป็นว่ามันเกิดไฟขึ้นแหมประมาณสองจุดนะครับที่บริเวณ ที่ห้องถ้าถ้าคนในหนองจะห้องว่าเป็นของไส้ไก่ใกล้ๆก็ของไส้ไก่นะครับของไส้ไก่ที่ที่เก้าไซเนาะแต่ประกอบกับเป็นช่วงเวลาที่ค่ำมืดแล้วนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็เลยถอนกำลังออกมา ถอนกำลังออกมาแล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับผมก็ได้ ไปเฝ้าระวังเนาะไปเฝ้าระวังประกอบกับช่วงเวลากลางคืนของวันที่สิบแปดนะครับมี ไฟมีลมนะครับมีลมพัดค่อนข้างแรงจึงทำให้ ไฟเนี่ยปะทุขึ้นมาเป็นระลอกระลอกนะครับแล้วก็ขยาย ขอบเขต วงกว้างไปเรื่อยๆนะครับพอเจ้าวันที่สิบเก้านะครับผมก็ได้ประสาน ขอประสานงานกับทางอำเภอนะครับเนาะทางท้องถิ่นอำเภอนะครับว่าขอรับการสนับสนุนกำลังพลเพื่อที่จะเข้าไปดำเนินการในส่วนของการ ควบคุมไฟบริเวณที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาก็มี เจ้าหน้าที่นะครับปภของแต่ละเทศบาลนะครับเนาะหมู่ปหลวงกำนันหมู่ คนที่เป็นเข้าไปสว่างหากินในหนองนะครับเขาก็ได้เข้าไปช่วยกันดับซึ่งอ พอเข้าไปช่วยกันแล้วนะครับช่วงเจ้าเขาเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็ได้รับการรายงานว่า สามารถที่จะ ควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัดได้นะครับแล้วก็เจ้าที่ก็เลยถอนกำลังกันออกมาหลังจากนั้นนะครับ ทางทีมงานนะครับ ก็มีอุทยานแม่ปื้มนะครับทางปวุโสนะครับแล้วก็เขากลับเข้าไปเพื่อที่จะสังเกตการณ์ว่า ไฟไฟ ทั้งสองจุดเนี่ยมอดดับแต่กอนะครับพอเขาเข้าไปถึงนะครับก็มีลมเกิดขึ้นแล้วก็มีกลุ่มควันนะครับมีกลุ่มควันเกิดขึ้นแหมนะครับแล้วก็มีการประทุของไฟแล้วก็เชื้อเพลิงขึ้นแหมรอบหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ ได้ ออกมานะแล้วเขาก็ออกมาเพื่อที่จะ หาว่าเอ๊ะทำไมเพราะว่าช่วงเจ้าเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะดับไปแล้วเหมือนเหมือนกับว่าเขาจะสามารถที่จะควบ ควบคุมไฟได้แล้วนะครับ ก็พอดีนะครับก็อัน พอไฟปะทุขึ้นเนี่ยเขาก็กลับมา วิเคราะห์กันใหม่นะครับมาวิเคราะห์กันใหม่ว่าเอ๊ะมันสาเหตุจริงๆแล้วมันคืออย่างนะครับสาเหตุจริงๆว่าทำไมมันถึงปะทุขึ้นมาแหม พอ เขา พิจารณาแล้วครับเขาก็ขอรับการสนับสนุนในส่วนของ เครือข่ายที่เป็นเครือข่ายของของเขตห้ามล่าก่อนก็คือในส่วนของหน่วยงานในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้านะครับเนาะก็มีทั้ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงล้อทัพพญาล้อ แม่ปื้มนะครับเข้ามาช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์ แล้ว เขาก็คาดคะเนนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเขาคิดว่าถ้าลักษณะการแบบนี้แล้วเนี่ยพอลมมาแล้วไฟมันขึ้นไฟมันขึ้นเนี่ยโอกาสที่ไฟมันกำลังจะมุดลงดินเนี่ยมันน่าจะมีสูงละ นะครับเขาก็เลยเข้าไป ตรงของไส้ไก่ตรงจุดที่ใกล้กับ บริเวณที่ไฟไหม้หนักที่สุดนะครับแล้วเขาก็ไปรู้ซึ่งข้อสันนิษฐาน ของเขาเนี่ยมันก็เป็นจริงนะครับเพราะว่า มันก็เริ่มมีไฟที่ปะทุขึ้นมาจากหากของต้นไข่หากของปลาไข่เป็นระยะระยะเขาใจเครื่องสูบน้ำสองเครื่องนะครับวันที่วันที่สิบเก้าเนี่ยเขาใจเครื่องสูบน้ำ สองเครื่องเพื่อที่จะควบคุมไฟเพื่อให้มันขยายวงกว้างออกไปนะครับ ก็แต่พอมันพอมันค่ำนะครับพอมันค่ำเขาก็สามารถที่จะดำเนินการอย่างได้เขาก็ ถอนกำลังเจ้าหน้าที่ออกมานะครับเพื่อที่จะรอผลแต่ว่า ในช่วงกลางคืนนั่นน่ะมันก็ยังมีไฟขึ้นอยู่ผมก็ รายงานไปยังผู้บังคับบัญชานะครับเนาะเพื่อขอ กำลัง สนับสนุนนะครับเพื่อขอกำลังสนับสนุน จากหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของไฟป่าของสบสิบห้านะครับมาช่วยในเรื่องของการดับไฟแล้วก็วันที่วันที่สามเนี่ยครับทางเจ้าหน้าที่ก็ระดมกันเข้ามาช่วยแล้วก็เข้ามาช่วยกันดับไฟซึ่ง มันก็เป็นไปตามที่เขาคาดการณ์นะครับว่าไฟตอนนี้คือไฟลงดินไปละไฟลงดินไปแล้ว อ่ามันกลายเป็นมันกลายเป็นไฟที่คุกรุ่นเหมือนกับเขาไปมกเต่าทานไว้ในดินนะครับตอนนี้คือมามุดไปมกเต่าทานไว้ในดินพอถึงเวลาที่มันมีสภาพอากาศอ่ามีออกซิเจนเพียงพอไม่ได้ไฟมันก็สามารถที่จะปะทุขึ้นมาได้ตลอดเวลานะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาก็ได้ เร่งระดมนะครับเนาะเร่งระดมสภาพกำลังในเรื่องของการที่เข้าเผชิญเหตุเข้าไปดับในพื้นที่ก็ทำได้อยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไฟไหม้ครับจากนั้นเขาก็มีการ ประสานในเรื่องของการขอ ขอสนับสนุนในเรื่องของเครื่องสูบน้ำนะครับขอสนับสนุนเพราะว่าตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องต้องเอาน้ำนะครับต้องเอาน้ำในหนองเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ที่ไฟไหม้ให้ได้เยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดเพื่อที่จะ ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับตอนนี้นะครับเขาได้ขอรับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำที่เป็นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับเนาะก็คือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งก็ จะเอาไปตั้งอยู่ที่บริเวณ ซาหลวงตีบ้านสันสลีนะครับก็อันนี้เป็นเครื่องของอบจนะครับที่ให้การสนับสนุน จุดที่สองนะครับจุดที่สอง เป็นจุดที่บริเวณของไส้ไก่นะครับซึ่งตรงเนี้ยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาล แม่ใจนะครับเนาะแล้วจุดแถมจุดที่สามก็คือ จุดที่เป็นบริเวณที่เขาจะสูบน้ำเข้าไปในคลองที่เป็นแนวกันหัวไฟเหมือนให้มันลามขึ้นไปตั้งเหนือ นะครับอันนี้ได้รับการสนับสนุนจาก ชลประทานนะครับครับซึ่ง ตรงนี้นะครับก็น่าจะวันนี้กัน น่าจะติดตั้งแล้วก็สามารถที่จะ ระดมน้ำเข้าไป ในพื้นที่ได้นะครับครับ สำหรับแนวทางการการปฏิบัติงาน เอาน้ำเข้าไปในพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้นะครับเขาก็ได้มานั่ง วิเคราะห์กันนะครับประกอบกับเมื่อวานนี้นะครับทางท่านผอสำนัก อนุรักษ์ที่สิบห้าเจียงไฮ้นะครับผอส่วนอุทยานผอไฟป่าแล้วก็ผอส่วน อนุรักษ์สัตว์ป่านะครับได้เข้ามาในพื้นที่แล้วก็ สั่งการและก็มอบแนวทางการดำเนินการการควบคุมไฟให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับก็เลย แล้วก็พอตอนตอนช่วงเย็นๆนะครับท่านรองผู้ว่าก็ได้เข้ามาติดตามในในพื้นที่เขาก็เลยมานั่งประเมินสถานการณ์แล้วก็มาสรุป หาแนวทางว่าเขาจะเขาจะป้องกันและเขาจะทำงานครั้งนี้ได้จะได้นะครับขอน้องขอแผนที่ครับ นะครับ เอา นะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นแผนที่ จุดที่เขาเห็นสองจุดนะครับสองจุดที่ดำๆในภาพเนี่ยนะครับก็คือ เนี่ยครับจุดนี้นะครับ สองสองจุดที่เห็นเนี่ยนะครับคือ เป็นเป็นเป็นภาพที่ได้จากภาพถ่ายดาวเทียมที่ได้รับการสนับสนุนจาก จี ไอ เอส ของสำนักสิบห้านะครับว่ามันมีไฟเกิดขึ้นสองจุดบริเวณนี้แล้วก็ตอนเจ้าวันนี้นะครับตอนเจ้าวันนี้ทางอุทยานแห่งชาติแม่ปืนก็ได้บินโดรนแห่งรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็ไฟก็อยู่ในบริเวณที่ขอบเขตประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังมีไฟปะทุอยู่นะครับเป็นเป็นถ้าท่านมีเอกสารอยู่ในมือนะครับจะเห็นว่ามันไฟ มีทั้งที่ปะทุขึ้นเรือนยอดแล้วก็ลงไปใต้ดินที่ทำให้เกิดกลุ่มควันสีขาวๆนั่นนะครับก็คือ ก็แต่แต่ก็ยังอยู่ในวงที่วงที่เขาสามารถเขาที่ขีดไว้นะครับซึ่ง พื้นที่นะครับพื้นที่ที่ไฟไหม้นะครับจากการประเมิน คร่าวๆนี่ก็คือว่าตอนนี้ก็ทั้งสองจุดจุดบนตะกี้นะครับจุดบนก็คือจุดสีดำๆด้านบนนะครับจุดสีดำๆที่เป็นจุดที่อยู่ด้านบนนะครับ อ่าเนี่ยครับบริเวณนี้ก็คือเสียหายไฟไหม้นะครับประมาณสี่สิบไร่นะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ ก็ไฟไหม้ไปแล้วประมาณห้าสิบไร่นะครับ ตอนนี้ก็คือ วงวงของสีดำเนี่ยครับก็จะ ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้คือ เขาจะต้องระดมเอาน้ำเข้าไปให้ได้นักที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับซึ่งเขาจะเอาน้ำเข้าไปตรงไหนท่านจะเห็นเส้นสีฟ้านี่นะครับเส้นสีฟ้านี่นะครับเส้นสีฟ้านี้เส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ จะเขาจะตั้งเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็สูบลงมานะครับสูบน้ำลงมาเพื่อที่จะให้น้ำมันเข้ามาในคลองตรงนี้นะครับ ให้มันเข้ามาในคลองตรงนี้ เลยมาจนถึงคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับแล้ว ด้านที่ตะวันออกเขาก็จะสูบเข้ามาตอนนี้คือเขาจะเร่งเอาน้ำเข้ามาเพื่อที่เอาน้ำไปเลี้ยงในลำคลองแล้วก็เอาน้ำในลำคลองตรงนี้ครับเขาจะ ตั้งเครื่อง สูบน้ำขนาดเล็กนะครับเป็นเครื่องเบนซินที่สามารถยกเคลื่อนย้ายได้เพื่อที่เขาจะเอาน้ำจากตรงนี้นะครับไปสู้เข้าเข้าไปสู้กับไฟที่มันมันอยู่บนดินอ่าอยู่บนดินแล้วก็อัดน้ำเข้าไปในใต้ดินตัวนะครับก็อันนี้ก็เป็นจุดนะครับเป็นจุดที่เขาจะวางที่เขาจะวางเครื่อง สูบน้ำขนาดเล็กนะครับแล้วแถมส่วนหนึ่งก็คือเอาไปวางไว้บริเวณที่ สระสระหลวงบ้านสันสลีนะครับเพื่อที่จะอัดน้ำเข้ามาแล้วก็ อันนี้คือเป็นเป็นเครื่องที่เขา เป็นเครื่องขนาดเล็กที่เขามีอยู่หน้าตอนนี้เขาก็เลยวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเขาก็เลยวางไว้ตรงนี้ถ้าจริงๆแล้วนะครับถ้าวันนี้นะครับเขาสามารถขอรับการสนับสนุนเครื่อง สูบน้ำนะครับเพราะว่าจะเป็นเครื่องทั้งเครื่องที่เป็นหัวรถไถหรือว่าเป็นเครื่อง ที่เป็น ที่เป็น เครื่องเบนซินพร้อมสายส่งได้นะครับเขาก็จะมาช่วยกันนะครับในเรื่องของการที่จะมาควบคุมแนวทางทิศตะวันออกนี่ตัวเองนะครับสูบน้ำแล้วก็เอาน้ำเข้าไปเติมลงในพื้นที่ที่ไฟไหม้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะลดนะครับลดความทั้งลดความรุนแรงแล้วก็เข้าให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นงานที่ทาง เครือข่ายนะครับเนาะบอกว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นของอำเภอแล้วก็หน่วยงานของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้านะครับได้ ดำเนินการในส่วนของการควบคุมไฟป่า ที่ไหม้อยู่ในหนองเล็งทรายในครั้งนี้นะครับครับ
ครับอ่าอันนี้ก็เป็นสถานการณ์คร่าวๆเอาอีนะครับ อยากจะบอกหมู่เฮาว่าในแผนที่ชุดเนี่ยขอเพิ่มเติม จะอีนะครับ ผมอยากจะให้พอหันภาพนะครับ เนี่ยครับครอบเนี่ยนะครับครอบเนี่ย มันจะมีพื้นที่อยู่ประมาณแปดร้อยไร่นะครับกึ่งเนี่ยนะครับประมาณสี่ร้อยนะครับ ตอนเนี้ยสามวันเนี่ยมันไปประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบละนะครับ ประเด็นคือว่าเขาจะบล็อก ตอนนี้นะครับเพื่อบ่ให้ไฟมันมามาฝั่งเพนะครับเขาคาดว่าเขาอยากจะให้มันอยู่ประมาณเนี้ย นะครับคือมันอยู่ตอนเนี้ยแต่ตอนนี้ประเด็นคืออย่างครับคือว่า มันเป็นปึง แล้วก็ปึงเนี่ยมันแห้ง นะครับ อพอมาแห้งเนี่ยไฟมันบ่ขึ้นตังบนนักนะครับแต่มันจะด้านตังลูกนะครับถ้าเขาบอกบ่ได้นะครับมันก็จะเลยมาทางเพ นะครับอันนี้อันนี้คือสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับแล้วก็มันไหม้มาทางเพครับไหม้ไหม้ขึ้นมาทางเพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีการก็คือเขาจะต้องอัดน้ำลงไปในในเนี่ยครับในในปื้นดินเนี่ยนะครับเพื่อบ่ให้ไฟมันด้านปื้นเนี่ย นะครับ แหมย่างก็คือจะต้องบ่ให้มันขึ้นทางบนเพื่อให้มันปิวไป ไปติดต้นไข่ฝั่งเพเนาะนะครับ